ดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาชมตกลาวตกไทย ขอพูดไทยนะคะ มาดูวิธีจอดข้างต่อแห แม่นบ่
จอดข้าง
ตะกี้วิธีต่อ อันนี้จอดข้าง มันจะเหมือนกันเลยพี่น้อง ลักษณะการจอดจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม มันจะยุ่มๆ ใส่กัน มันสิยุ่มๆ ใส่กันไหม มันสิเฮ็ดบ่คือกัน เพราะนี่คือการต่อ ต่อให้มันเป็นกว้าง แม่นบ่ยาย
จอดให้มันเป็นผืนเดียว
ผืนเดียว ตะกี้เราต่อ เราต่อ
ข้าง
จอดให้มันสำเร็จ ถ้าทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยก็เอาไปส่งเขาได้ 80 บาท หนึ่งอีกอาชีพนะ อีกหนึ่งอาชีพของพี่ๆ เพื่อนๆ ไทบ้านสะอาด เป็นอาชีพเสริมค่ะ เป็นอาชีพเสริมสำหรับคนที่ไม่ได้ไปทำงานข้างนอกก็จะรับทำอย่างนี้เนาะพี่น้อง โรงงานเขาก็จะมาส่งไว้ ส่งไว้ เพราะว่าแถวนี้โรงงานแหอวนเยอะ แหอวนจะเยอะ บางทีที่โรงงานเขาไม่ได้ทำก็จะส่งออกข้างนอกให้ชาวบ้าน แม่บ้านไทบ้านเป็นคนทำเนาะพี่น้องเนาะ เคยลงหลายเทื่อแล้ว แต่บ่เคยลงคลิปยาวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทีนี้จะลงคลิปยาวให้ดูว่าวิธีการเป็นยังไงเนาะ ทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย จอดอย่างนี้แล้วเนี่ย เพิ่นก็จะเอาไปใส่ลูกต่างหากแม่นบ่ แผนกใส่ลูกก็ต่างหากมันใช่ไหมพี่
ใส่ลูกต่างหาก
ใส่ลูกต่างหากเนาะ
ใส่ลูกต่างหาก
ใส่ลูกเขาให้ราคาจั่งใดคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าเราไม่เคย เราไม่ได้ทำเนาะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ลูก เรามีแต่ต่อกับจอดข้างเฉย
ๆ จอดข้างนี่ได้อีกราคาหนึ่งบ่
บ่ ร่วมกันไปเลย
เอารวมกันได้ 80 บาท
ใช่
รวมกันได้ 80 บาทเนาะ ก็สิเฮ็ดยากอยู่เด้พี่น้อง สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ สำหรับผู้ข้านี่ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้อง แต่ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดก็คือทรงง่าย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นชำนาญเนาะ ทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ ทุกคน ปกติมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่มันจะเป็นผืนอย่างนี้แล้วก็ จ้า ถ่ายคลิปก่อนยาย หนูถ่ายคลิปก่อน
นี่กิดนี่ นี่กิดเอิ้น
ยายเล็ก
กินหยังยายเล็ก
ยายเล็กกินน้ำแดงโซดาน่ะ มาขายของด้วยพี่น้อง แล้วก็มาดูพี่ๆ เพื่อนๆ เพิ่นทำ อีกหนึ่งอาชีพของไทบ้านสะอาดนะคะ ทุกคน
ถึงเวลากินแล้วเหรอ
แล้วฮ้อน แล้วเลยอยาก ก็จะต่อ ลองสโลว์สโลว์ให้เบิ่งหน่อยยาย สโลว์สโลว์ให้เบิ่ง
สโลว์แบบไหน
ช้าๆ นิดนึง โอ้ ต่อแบบไหน
อันนี้ก็ซาพอแห้งตัวนี่
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดแนมทันคือผู้อื่นบ่เฮ็ด
อ๋อ คนอื่นทำเก่งกว่านี้
จ้ะ
แล้ววันหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่คะ
จ้ะ เขาเจ้าผู้เพิ่นก็บ่ได้สองผืนแล้ว
สองผืนได้ 60 บาท 160 บาทเอง ก็ดีอยู่ได้แล้วเนาะ ไปทำ แบบว่าเราทำแล้วเราอยู่บ้าน เราก็ได้ทำงานบ้านด้วย แล้วก็ทำอีกได้หลายๆ อย่าง เหมาะสำหรับการแม่บ้านที่อยู่บ้านเฉยๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาฝึกต่อ เพิ่นมีประจำเด้อพี่น้องเด้อ บ่อดงานเด้อค่ะเด้อ เพิ่นจะมาส่งมาให้ประจำ จะมีผู้รับเหมารับไว้ เราก็แจกจ่าย แจกจ่ายให้เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ได้มาเฮ็ด คือพี่ดาราเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ ก็สิมีเถ้าแก่เอามาส่งลงไว้ แล้วก็สิมีผู้รับเหมารับไว้ เวลานั้นเฮ็ดเสร็จเราก็ไปส่ง แล้วก็ได้ตังค์พี่น้อง ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์นะคะ ขอฝากรับชมด้วยนะคะ วิธีจอดแหของไทบ้านสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ วิธีจอดแห อันนี้จอดข้างนะคะทุกคน ต่ออีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมใหม่ ขอบคุณที่รับชม
ต่อ ค่ะ ทั้งถากทั้งใส่หลายอย่าง